เต้ยจรินทร์พรเปิดใจพูดถึงอาเล็กโบหลัง in love กันหนักมาก จากกันด้วยต่างคนต่าง move on เป็นเพื่อนที่ดีต่อกันได้ ระหว่างเต้ยจรินทร์พรจุนเกียรติและอาเล็กธีรเดชเมธาวรายุทธตอนนี้ทั้งคู่ก็ต่างมีสถานะ in love กับหวานใจคนใหม่ ที่สาวเต้ยก็ขออุบเงียบก่อนว่าหนุ่มคนนั้นเป็นใคร บอกเป็นดวงที่หมอดูบอกห้ามเปิด ในขณะที่อาเล็กก็เป็นหวานใจของโบเมลดา มีโมเมนต์น่ารักน่ารักให้แซวอยู่บ่อยครั้ง ล่าสุดสาวเต้ยได้เปิดใจถึงอดีตแฟนอาเล็กผ่านรายการสามแซ่บหลังที่หนุ่มอาเล็ก in love ซึ่งเต้ยและโบนั้นมีความสัมพันธ์ที่ดีมากๆ มีการคอมเมนต์ชมกันและกัน งานนี้เต้ยบอกว่าไม่มีอะไรเลยนะคะ เริ่มจากน้องโบมาคอมเมนต์แต่มันไม่มีอะไรเลย คุยเล่นกัน เต้ยเอ็นดูน้องค่ะ ถามว่าตอนนี้ถึงแม้จะเลิกลากันไปแล้ว เต้ยก็ยังคุยกันได้ มีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน เต้ยบอกว่าคุยได้ค่ะ เราก็แบบรู้สึกว่ายินดีกับเขามากๆ ถ้าเขาจะมีความสุข ก่อนจะรู้ว่าเขาคุยกัน เต้ยมีแอบคิดว่าน้องโบกับเล็กนี่น่าจะได้นะ เหมือนแบบเห็นเขานี้ขึ้นมาด้วยกัน ก็ใช้เซนส์ของเรา ถามว่าอาเล็กมีการคุยไหมว่าจะจีบน้องโบ เต้ยบอกว่าถ้ามีใครไปคุยกับใครก่อนก็บอกด้วยละกัน เราทำงานในวงการบันเทิงด้วย ก็มีรู้ๆมา เราสืบทราบมาก็เลยแซวนาง นางก็ทำตัวไม่ถูกว่าไม่รู้จะบอกยังไง แต่เต้ยก็ไม่อะไรชิลมากเขา happy มาก หากเพื่อนชอบข่าวนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ